สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MS Auto Review วันนี้เราจะพามาพบกับสุดยอด Touring Bike ในฝันที่ถูกดัดแปลงมาในสไตล์ 3 ล้อสุดหรูอย่าง Honda Gold Wing Trike ปี 2025 ที่มาพร้อมการอัปเดตใหม่ทั้งดีไซน์และสมรรถนะ เพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่มั่นคง นุ่มนวลและหรูหราในทุกเส้นทาง Honda Gold Wing Trike ถือเป็นรถที่ตอบโจทย์สายทัวริงที่ต้องการความสะดวกสบายและความปลอดภัยสูง โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไกลแบบไม่ต้องกังวลเรื่องการทรงตัว ในรุ่นปี 2025 นี้ Honda ได้ปรับดีไซน์ภายนอกให้มีความโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น เริ่มจากชุดแฟริงด้านหน้าที่ออกแบบให้มีความลู่ลมดีขึ้น ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบที่มีดีไซน์เฉียบคมพร้อมระบบไฟ DRL เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในทุกสภาพแสง ชุดกระจกบังลมปรับไฟฟ้าที่ให้ความสูงครอบคลุมและช่วยลดแรงลมกระแทกในขณะขับขี่ ตัวแฟริงข้างถูกออกแบบให้มีช่องระบายอากาศเพื่อเพิ่มการไหลเวียน ลดแรงต้านและช่วยให้อากาศถ่ายเทสู่เครื่องยนต์ได้ดีขึ้น ส่วนตัว Trike Kit ที่ติดตั้งนั้นออกแบบโดยใช้โครงสร้างอลูมิเนียมที่มีความแข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ล้อหลังคู่ขนาดใหญ่ให้ความมั่นคงสูง มาพร้อมยางขนาดใหญ่พิเศษเพื่อการยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยม ด้านท้ายมีไฟ LED แบบ Sequential ที่ทันสมัยและชัดเจนในทุกมุมมอง ช่องเก็บสัมภาระด้านข้างและกล่องท้ายขนาดใหญ่สามารถจุของได้เพียงพอสำหรับการเดินทางไกล เข้าสู่ด้านสมรรถนะ Honda Gold Wing Trike ปี 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์แบบ 6 สูบเรียงวางนอนขนาด 1,833 cc SOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ 124 แรงม้าและแรงบิดมหาศาลกว่า 170 นิวตันเมตรที่รอบต่ำส่งกำลังผ่านเกียร์ 7 สปีดแบบ DCT หรือ Dual Clutch Transmission ที่ขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มนวลและตอบสนองทันใจ การเร่งแซงทำได้อย่างง่ายดายแม้ในขณะบรรทุกเต็มพิกัด ระบบขับเคลื่อนยังคงใช้เพลาขับที่มีความทนทานและไม่ต้องบำรุงรักษาบ่อย ระบบกันสะเทือนด้านหน้ามาพร้อมโช้คแบบ double wishbone ที่ช่วยให้การซับแรงกระแทกดีเยี่ยม ลดอาการ dive เมื่อเบรกหนักด้านหลังเป็นระบบกันสะเทือนแบบปรับไฟฟ้า รองรับน้ำหนักและการใช้งานได้อย่างมั่นคงแม้บนถนนขรุขระ ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกคู่ด้านหน้าและดิสคู่ด้านหลัง พร้อม ABS และระบบเบรก combine เพื่อการกระจายแรงเบรกที่สมดุล เพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพถนน ในด้านเทคโนโลยี Honda ได้ติดตั้งหน้าจอ TFT ขนาดใหญ่พร้อมระบบนำทางในตัวรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ควบคุมผ่านปุ่ม Multifunction ที่ใช้งานง่าย ระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงช่วยให้การเดินทางไม่น่าเบื่อ พร้อมระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control และโหมดการขับขี่ที่เลือกได้หลายรูปแบบ เช่น Tour Sport Econ และ Rain เพื่อให้เหมาะกับสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ ในเรื่องของความเร็วสูงสุด Honda Gold Wing Trike ปี 2025 สามารถทำได้ประมาณ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแม้จะมีน้ำหนักและแรงต้านลมมากกว่ารถ 2 ล้อทั่วไป แต่ด้วยกำลังเครื่องและแรงบิดที่เหลือเฟือทำให้การเดินทางไกลเป็นไปอย่างราบรื่นและมั่นใจ ส่วนอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 17-19 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่และความเร็วที่ใช้ ซึ่งถือว่าประหยัดเมื่อเทียบกับสมรรถนะและน้ำหนักของตัวรถ ในด้านราคาจำหน่าย Honda Gold Wing Trike ปี 2025 จะขึ้นอยู่กับชุดดัดแปลงและอุปกรณ์เสริมที่เลือกใช้ โดยราคาตัว Gold Wing มาตรฐานอยู่ที่ประมาณ 1.45 ถึง 1.5 ล้านบาท และเมื่อติดตั้ง Trike Kit จากผู้ผลิตที่ได้มาตรฐานราคาสามารถ